บ้านทั้งที่แม่เราปลูกไว้อย่างแน่เนาะ มาส้มออกไปเมืองหน้ากันนะ โอ้ มาปลูกเพียกหลายแท้เนาะบ้านนี่ เป็นแต่ไปหมกแท้บ้านนี่ โอ้ เขาเราก็เกี่ยวแล้วตัวนี้ ว่าสิมาเกี่ยวซอยแล้วตัวนี้เนี่ย ยังมาหันสีอยู่ หาแต่สี นี่แม่เราขุดไว้ให้ ขุดเปียกครับ อากาศก็ดีนะครับ มีแต่หัวใหญ่ครับ มาส้มแล้วกัน โอ้ พุ่นน่ะ มีแต่หัวใหญ่ครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินครับ หมกกะแซ่บครับ ไปเฮ็ดของหวานกะแซ่บครับพี่น้อง หัวใหญ่ครับ มา มา เดี๋ยวขุดซอยดอก ขุด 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 เดี๋ยวจะขุดซอยดอก เก็บ เก็บ เดี๋ยวสิเก็บใส่ดอก
โอ้ย
ใส่ถุง ใส่ถุง
มาเก็บซอยได้เป็นยังไง
เอามา เก็บแล้วหรอบ่ แบกมา ขึ้นมา ขึ้นมา จุ๊กกรู๊ยากี๊ โอ้ บักนาวรกคักแท้วะ เป็นตาเก็บไปกินแท้เนาะบ้านนี่ เดี๋ยว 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 เก็บบักนาวกัน วางลง วางลง ไป เก็บบักนาวไว้เนี่ย
เฮ้ย อ้างแต่เป็นลูกชายหล้าแท้เนาะ สั่งได้สั่งเอาแท้เนาะ หัวหน้าเพิ่น ภาษาเก็บบักนาวซื่อๆ ส่ำนี่เก็บบ่ได้เนาะ มีขี้อยู่เนาะ โอ้ย เป็นลูกชายหล้า สบายจังซี่เนาะ มันก็หลายคักเนาะ รกคัก
เออ เอามาขึ้นหลังรถเลย
เฮ้ย ใส่คักแท้เนาะ คราวหน้าบ่ต้องมาอีกเด้อ บักลูกชายหล้าเทวดา
หน้าจะมาเล่นนำใหม่เด้อ กลับก่อน
ไป ไปโลด บ่ต้องมาดูก็ได้ดอก คึดฮอดคือเก่านั่นล่ะ